สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูไฟท์ที่พี่บัวขาวเจ็บที่สุดในชีวิตการต่อยมวยมาเลยครับไฟท์นี้ครับเพราะว่าผมได้ไปดูรายการหนึ่งแล้วพี่บัวขาวให้สัมภาษณ์ว่าไฟท์นี้เป็นการชกที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตการชกมวยมาเลยครับผมก็หามาให้ทุกคนดูเลยครับว่าเป็นไฟท์ไหนครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปอย่าไปดูพี่บัวขาวเจ็บที่สุดในชีวิตการชกมวยครับไปนี่ครับมาดูเลยครับพี่บัวขาวใส่กางเกงสีดำนะครับแล้วก็คู่ชกของพี่บัวขาวคือนักชกต่างชาตินะครับก็ใส่กางเกงสีขาวนะครับ นี่ครับโดนคู่ต่อสู้ต่อยเข้าไป2หมัดพี่บัวขาวหวดคืนครับ ต่อย 1-2 คืนเหมือนกันจังหวะนี้ก็คู่ต่อสู้พยายามเดินเข้าหาฮุกไป1ทีพี่บัวขาวเตะโต้มาครับ ต่อยท้องมาเหรอต่อยท้องพี่เหรอแทงเข้าไป1ทีครับจะปัดขาปัดไม่ได้พี่บัวขาวบอกต้องแข็งกว่านี้น้อง เตะขวาเข้าไปครับอู้โดนฟันศอกไปทีหนึ่งครับอ้าวอ้าวเป็นไรครับพี่บัวขาวเป็นไรหรือเปล่า อ้าวมีแผลแตกหรือเปล่าพี่บัวขาวมีแผลแตกครับตอนนี้ครับโดนไปหนึ่งทีมีแผลแตกเลยครับ นี่ครับคู่ต่อสู้พยายามเน้นแผลเก่าครับ ต่อยลงไปฟันศอกไปหนึ่งที พี่บัวขาวบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแรงกว่านี้โอ้จระเข้ฟาดหาง ใส่จระเข้ฟาดหางพี่บัวขาวแล้วโอ้แล้วฟันมาอีกหนึ่งที แต่พี่บัวขาวก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับไม่เป็นไรขอหนักๆกว่านี้พี่บัวขาวแทงเข้าไปมาโอ้ต่างคนต่างฟัน นี่ครับพี่บัวขาวก็เตะก้านคอไปที่หนึ่งครับเตะสวยนะจังหวะนี้แล้วก็โดนหักล้มเข้าไปครับแต่พี่บัวขาวบอกไม่เป็นไรลุกขึ้นมาสู้เหมือนเดิมโดนฟันไปหนึ่งทีครับไม่เป็นไรพี่บัวขาวเดินแทงเข้าไปมาดึงเหลี่ยมต่างคนต่างดึงจะดึงเหลี่ยมดูลงกับโอ้กรรมการแยกอู้จังหวะกินนี่ครับ ฟันที่เผลอครับกรรมการแยกแล้วโดนฟันครับไม่ดีนะครับแบบนี้ไม่ดีครับพี่บัวขาวบอกมาเตะคืนไปทีหนึ่งครับโดนฟันไปหนึ่งทีบอกไม่เป็นไรพี่บัวขาวเดินแทงมา เดินแทงไปหนึ่งทีแล้วต่อย 1-2โดนลักเอวละเดียวไม่เป็นไรครับต่างคนก็ต่างใช้กำลังแบบยกแรกคืออัดกันเต็มที่เลยครับมาหมูศอกกลับเหรอศอกกลับพี่บัวขาวเดินแทงมาดึงจะแทงไม่แทงจะแทงไม่แทงจะแทงไม่แทง แทงไม่ได้ครับ พี่บัวขาวโดนไปแล้วครับ1 หรือ 2 แผลเนี่ยผมจำไม่ได้นะโอ้จังหวะนี้ครับเตะผิดแล้วก็ศอกกลับ แต่รู้สึกว่าจะมีประมาณ2แผลนะตอนนี้โดนไปหนึ่งทีครับ มาพี่บัวขาวโอ้กรรมการหยุดให้แพทย์ขึ้นมาดูก่อนครับว่า พี่บัวขาวมีแผลแตกครับนี่ครับแต่พี่เลี้ยงขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาเช็ดเลือดดูว่ามีแผลแตกเยอะหรือเปล่า แต่ตอนนี้ต้องให้แพทย์ขึ้นมาดูด้วยนะครับว่ามันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่า นี่ครับแพทย์ก็ขึ้นมาดูครับว่าเป็นไรหรือเปล่าพยายามหาดูแผลอยู่ว่ามีกี่แผล แต่แพทย์ใส่วัสลีนแล้วก็น่าจะไม่เป็นไรครับน่าจะชกต่อได้ครับ นี่ครับกรรมการพยายามถามว่าไหวไหม ไหวครับไหวครับพี่เลี้ยงบอกไหว แพทย์ก็บอกไหวกรรมการก็บอกต้องไหวครับ มาครับนี่ยกแรกอยู่เลยนะ นี่ครับโอ้โห คือว่าคู่ชกแกเดินเข้ามาฟันอีกแล้ว พี่บัวขาวบอกไม่เป็นไรมา แทงไปหนึ่งที พี่บัวขาวพยายามเดินเข้าหาจะใช้อาวุธเด็ดคือจับคอตีเข่าโอ้โดนฟันไปอีกทีครับจังหวะตะกี้นี้ครับ คู่ต่อสู้ฟันดีเหลือเกินครับแต่ไม่เป็นไรพี่บัวขาวพยายามรัดจะตีไม่ตีมาพี่บัวขาวเดินหาโดนต่อยท้องไปหนึ่งทีโดนฟันไปหนึ่งทีครับ พยายามจะปัดขาปัดไม่ลงครับ คู่ต่อสู้ยิ้มคู่ต่อสู้ยิ้มยิ้มทำไมยิ้มทำไมพี่บัวขาวเดินเข้าไปอัปคัดที่หนึ่งครับแล้วโดนฟันบวกโดนฟันอีกแล้วโดนฟันอีกแล้วจังหวะนี้หลบได้ครับมาดิมาดิต่างคนต่างฟันมา พี่บัวขาวบอกมา งัดอัปคัดหนึ่งทีโอ้โดนฟันมาโดนฟันอีกแล้ว ฟันดีจริงๆครับคู่ชกแกอูเลียดอาบเลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ มันเหลือเกินครับยกนี้ครับ คือว่าคู่ต่อสู้ฟันแต่ศอกไม่ออกอาวุธอื่นเลยคือฟันอย่างเดียวฟัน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 อย่างเดียวเลยมาครับมาดูยกที่สองครับยกแรกโดนไปหลายแผลเลยพี่บัวขาวยกที่สองไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงจะให้ออกอาวุธแบบไหนเพื่อกันศอกคู่ต่อสู้นะมา แต่น่าจะประมาณแผลถึง2แผลหรือ3แผลนี่แหละโดนเยอะเพราะไฟนี้เจ็บที่สุดในชีวิตอยู่แล้ว มาพี่บัวขาวพยายามเดินหา เป็นไรเป็นไร โอเคโอเคอ๋อให้แยกกันอยู่ที่มุมก่อนแล้วค่อยมาต่อย นี่ครับ อ๋อเช็คแผลเช็ดแผลอีกทีหนึ่งว่าไหวหรือเปล่าไหวครับพี่เลี้ยงบอกไหวไม่เป็นไรไหวแน่นอน นี่ครับพยายามปรึกษากันดูว่า จะให้ชกต่อไปกลัวมันเป็นอันตรายต่อนักมวยครับแผลแตกนี่คือเลือดมันออกเยอะก็ทำให้แรงเราหมดเยอะด้วย โอเคครับ ยกที่สองเริ่มครับเนี่ยวัสลีนเต็มหัวพี่บัวขาวเลยมายกที่สองเริ่มครับพี่บัวขาวเตะไปหนึ่งทีหนึ่งโดนต่อยไม่เป็นไรโดนฟันอีกทีหนึ่งก็พี่บัวขาวเดินแทงเดินถีบหน้าไปทีหนึ่งครับถีบพื้นแล้วถีบพื้นพี่แทงคืนสิครับอย่างเงี้ยหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมไม่ล้มพี่บัวขาวจะหักคืนก็ไม่ล้มครับ มาเตะซ้ายไปทีหนึ่งนี่เตะขวาฟันไปหนึ่งทีเตะขวาไปหนึ่งที มาเดินแทงเหรอจะหักเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ล้มแล้วก็แทงคืนครับฟันไปหนึ่งทีครับ มาแทงไปหนึ่งทีมาเดินถีบไปเดินต่อยผิดครับจังหวะนี้ครับพี่บัวขาวพยายามโกงจะแทงไปหนึ่งทีแล้วโดนฟัน แต่ไม่เป็นไรครับเดินเตะไปทีหนึ่งครับมาโดนฟันโอ้โหโดนอีกแล้วพี่บัวขาวโดนศอกแล้ว โดนหมัดอัปคัดโดนฟัน โดนฟันเดินแทงมาดิมาดิมาดิฟันไปหนึ่งทีมา ทนเหมือนกันนะคู่ชกพี่บัวขาวทนเหมือนกันนะ นี่ครับจังหวะศอกกลับผิดครับจัง มากรรมการห้ามอย่าฟันนะอย่าฟันจังหวะนี้ฟันไม่ได้ครับกรรมการกำลังห้ามครับพี่บัวขาวเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเดินเตะก้านคอไปที่หนึ่งครับมาโดนต่อยโดนฟันอีกแล้ว ฟันดีจริงๆครับคู่ชกแก ฟันเดี๋ยวก็ฟันเดี๋ยวก็ฟันไม่เกรงใจหน้ากันเลยเหรอฟันอีกแล้วฟันอีกแล้วแทงมาดิฟันโอ้ฟันคืนโอ้เมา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 จังหวะนี้เมาแน่เมาแน่แทงไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ฟันมา ดิมาดิมาดิมาดิแทงไปหนึ่งทีแล้วก็ฟัน จับคอจับคอจะดึงไม่ดึงไม่ได้ครับกรรมการห้ามก่อน ครับพี่บัวขาวพยายามเดินเข้าหามันเกินเดินเข้าหามันโอ้แทงจังหวะนี้เจ็บครับเจ็บแน่จังหวะนี้เดินเข้าไปแล้วก็แทงอีกหนึ่งทีต้องแทงหนึ่งทีแทงงูคู่ต่อสู้ก็พยายามฟันพี่บัวขาวก็แทงอู้จุกจังหวะนี้จุกจุกแน่จุกแน่จุกแน่มาจุกแน่ พี่เลี้ยงพยายามชี้บอกว่าพยายามแทงเข่าคู่ต่อสู้ก็พยายามโต้อาปากหอบเหมือนกันครับ เอาศอกกลับจังหวะนี้โดนนะแล้วก็โดนศอกกลับเหมือนเดิม มาแทงมาแทงพี่บัวขาวอู้เลือดไหลเยอะเหลือเกินครับดูครับ คือว่าน่าจะหลายแผลครับ นะดูคู่ชกแกก็เลือดอาบตัวเหมือนกันครับไม่รู้ว่าเลือดพี่บัวขาวหรือเลือดของตัวนักมวยครับโดนแทงไปหนึ่งทีมาพยายามรัดเอวตี พี่เลี้ยงบอกพยายามกาดสูงกาดสูง ไม่สูงไม่ได้ครับหลายแผลแล้ว นี่ครับพยายามเดินเข้าหาพี่บัวขาวโดนหมัดหนึ่งทีพี่บัวขาวไปเดินแทง มา กระโดดแทงไปหนึ่งที แล้วพยายามกอดเอวตีตียังไม่ตีครับ นี่ครับพยายามเดินหาเหมือนเดิมครับอ้าวคู่ชกเป็นไรหรือเปล่าเอ้ยคู่ชกเป็นไรหรือเปล่าเลือดเข้าตาหรือว่ามีแผลแตกเนี่ยกรรมการเข้าไปเช็ดแล้วก็ให้ชกต่อพี่บัวขาวเดินแทงเข้าไปฟันอาวุธจังหวะนี้โดนครับโดนครับสวยครับจังหวะนี้ดูเอ้าต่างคนต่างศอกกลับมาต่างคนต่างศอก ศอกมาพี่บัวขาวหลบได้แล้วก็ดึงเหลี่ยมจะพยายามแทงแทงกระโดดเตะก้านคอ มาโอ้โดนฟันเต็มๆครับจังหวะกี้นี้ครับโดนเข้าไปคางครับหมดยกที่สองครับยกนี้ต่อยกันมันเหลือเกินครับ คนหนึ่งมีแผลแตกเยอะอีกคนหนึ่งโดนแทงเข่าจนมีอาการสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งรอดูยกที่สามครับว่าพี่บัวขาวจะวางแผนต่อยมาเป็นแบบไหนแต่ผมดูนะหมดแรงทั้งคู่ครับเพราะว่ายกหนึ่งคู่ชกแกอาดฟันศอกฟันศอกแล้วยกที่สองพี่บัวขาวก็เลือดไหลอาบเต็มตัวเลยเลือดออกเยอะก็ทำให้เราหมดแรงเยอะนะรอดูว่ายกที่สามจะวางเกมวางแผนการชกมาเป็นยังไงครับโอเคครับมาครับเริ่มยกที่สามครับ หน้าตาพี่บัวขาวก็จะมีบวมๆนิดๆนะ นี่ครับพี่บัวขาวก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับพยายามเดินคู่ต่อสู้ต่อยแล้วแกก็เตะคืนมามาดิมาดิมาดิพยายามเดินเข้าหาเดินเข้าหาต่อยท้องแล้วก็เตะก้านคอไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนครับ ต่อย1-2คู่ชกแกก็พยายามออกจังหวะ1-2แล้วก็ฟันศอกแต่พี่บัวขาวไม่ออกครับเตะสองแข้งไปเลยครับซ้ายขวาแล้วก็โหนโหนแล้วก็กอดครับกรรมการก็แยกครับ นี่ครับคู่ชกแกน่าจะหมดแรงนะครับตอนนี้ครับพี่บัวขาวพยายามตื้อเข้าไปโดนต่อยท้องเตะคืนมาดิมาดิมาดิเตะขาไปทีหนึ่งแล้วก็เดินแทงคู่ชกแกพยายามรัดเอวรัดเอวจะล้มล้มครับ พยายามจะจับเชือกแล้วก็จับไม่ได้ครับล้มไปครับพี่บัวขาวบอกลุกขึ้นมาสู้ใหม่มามามา มาใหม่โดนฟันเหรอมาฟันเหรอพี่บัวขาวพยายามรัดเอวรัดเอวจะตีไม่ตีจะตีไม่ตีไม่ตีครับกรรมการแยกก่อนครับ พี่บัวขาวเดินเข้าหาเหมือนเดิมจังหวะนี้ต่อยไปแล้วก็โดดเตะเตะนะครับไม่ใช่กระโดด <laughs> นี่ครับต่อยมาแล้วก็เหวี่ยงครับตีตีตีโอ้โหแบบนี้ไม่ดีนะครับคือยูโดครับครูชกแกจับคอแล้วก็ยูโดใส่ครับพี่เลี้ยงก็กรรมการก็จะพยายามเตือนนะครับมาดิมาดิมาดิพี่บัวขาวตีไปหนึ่งทีพี่บัวขาวพยายามรัดรัดรัดตีไปหนึ่งทีครับ ครูชกแกก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ครับเหลือแต่ศอกอย่างเดียวครับพี่บัวขาวก็เดินเข้าไปตีหนึ่งที นี่ครับ ต่อยมาพี่บัวขาวหลบได้แล้วครับตอนนี้ครับโชว์สายตาแล้วครับตีตีโอ้ฟันไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไรครับพี่บัวขาวบอกโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ นี่ครับต่อยอู้ฟันจังหวะนี้สวยนะครูชกแกฟันจังหวะนี้ยังสวยเลยครับเข้าไปฟันโป้เลยครับพี่บัวขาวโดนเต็มๆครับแต่ก็ยังไม่เป็นไรครับโดนต่อยโอ้ฟันคืนมาแทงคืนมาดิแทงคืนไหมมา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 ต่อยท้องต่อยผิดครับ นี่ครับ หาจังหวะกันทั้งคู่น่าจะหมดแรงกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ครับ สู้มา3 ยกแล้วจะใช้ท่าอะไรพิสดารเนี่ยแล้วเราเนี่ย ใช้อ๋อครับนี่ครับ กรรมการ ให้แพทย์ดูแล้วครับเพราะว่าเลือดแกไหลเยอะครับนี่ครับ พี่เลี้ยงก็เข้ามาเช็ดก่อนครับมองกรรมการบอกว่าถามว่าไหวเปล่าไหวเปล่า นักมวยบอกไหวแน่นอนครับนี่ครับไหวแน่นอนครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นแพทย์นะครับ ยังไม่เห็นหมอนะครับหมอขึ้นมายัง หมอขึ้นมายัง แพทย์สนามขึ้นมาหรือยัง นี่ครับให้แพทย์สนามมาดูก่อนครับไม่ใช่ว่าให้พี่เลี้ยงเป็นคนดูนะให้แพทย์สนามเป็นคนเช็คว่าไหวหรือไม่ไหวครับนี่ครับแพทย์สนามบอกว่าไหวครับไม่เป็นไรครับมาเลยมาเลยขอเยอะๆกว่านี้พี่บัวขาวบอก เตะขาไปหนึ่งทีพี่บัวขาวบอกไม่เป็นไรพี่บัวขาวพยายามเดินเข้าหาเตะไปผิดครับ นี่ครับพี่บัวขาวพยายามคุมเชิงครับคุมเชิงหาจังหวะโยกซ้ายโยกขวาจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกออกไหมไม่ออกครับ นี่ครับพยายามหาเตะขวาไปหนึ่งทีสวยครับจังหวะนี้ครับคู่ชกแกรู้ตัวว่าแพ้หรือเปล่าพยายามเดินเข้าหา พยายามเดินเข้าหาแล้วเตะขวาไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยพี่บัวขาวพี่บัวขาวก็เตะคืนไปหนึ่งทีครับ นี่ครับพยายามเดินเข้าหาเดินเข้าหามาเดินใช้จังหวะฟันแล้วก็ผิดครับพี่บัวขาวเอาหัวหลุบได้ครับจังหวะตะกี้นี้ครับ นี่ครับเมื่อไรจะหมดยกครับตอนนี้ครับเลือดอาบเหลือเกินครับคู่ชกแกพยายามเดินเข้าหาแล้วก็จะฟันศอกครับก็หมดยกที่3ไปครับแต่ผมขอบอกผลก่อนเลยนะครับ คู่นี้ครับเป็นการชกมวยรอบ4คนนะครับคือว่าวันหนึ่งชก4คนถ้าเกิดคู่ที่1เนี่ย คู่ก่อนพี่บัวขาวเนี่ยชนะไปแล้วแล้วพี่บัวขาวเป็นคู่ที่2แล้วตอนนี้กำลังหาคู่ชิงชนะเลิศแต่ผมบอกผลก่อนเลยผลการชกของคู่นี้ครับคือพี่บัวขาวเป็นฝ่ายแพ้คะแนนนะครับเพราะว่ามีอาการแผลแตกเยอะครับแล้วก็ออกอาการด้วยยกหนึ่งคือว่าโดนฟันไงแล้วออกอาการเป็นฝ่ายฝรั่งคนนี้เอาชนะพี่บัวขาวไปได้ครับแล้วก็เข้าไปชิงกับคู่ชนะของคู่แรกแต่ คู่ชกของพี่บัวขาวเนี่ยไม่สามารถไปชกได้ครับเพราะว่าโดนพี่บัวขาวอัดน่วมครับคือว่าไอ้คนชนะคู่แรกอ่ะได้แชมป์ไปเลยชกครั้งเดียวได้แชมป์ไปเลยคือชกมวยรอบ4คนไม่ต้องชกรอบที่2คือได้แชมป์ไปเลยไอ้คู่พี่บัวขาวเนี่ยเจ็บหนักไม่สามารถชกได้ครับก็นี่แหละครับเป็นไฟที่พี่บัวขาวเจ็บหนักที่สุดในชีวิตการต่อยมวยมาเลยครับไม่เจ็บได้ไงครับโดนประมาณ 4-5 แผลมั้งโดนทั้งดั้งโดนทั้ง หัวโดนทั้งคิ้วโดนทั้งอูโดนเยอะผมได้ไปดูแบบว่าตอนที่แกไปเย็บน่ะโดนเยอะมากครับก็สมควรแหละครับไฟที่เจ็บที่สุดในชีวิตการชกมวยของพี่บัวขาวครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาคลิปมันๆมาให้ดูอีกครับวันนี้ก็จบแล้วครับไปก่อนครับบ๊ายบาย